When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
นี่เป็นลักษณะแบบนี้ เขาบอกว่าสุนันท์เนี่ยจะยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์นี่เป็นการสร้างสถานการณ์บอกนักเรียนแต่ภาพที่เราจะมอง ก็คือภาพนี้ นะ สร้างขึ้นมา ใช้การสร้างเครื่องมือช่วยเหมือนกันชื่อสามเหลี่ยม AED นี่ AED เนี่ยเอามาช่วยเล็งอยู่ตรงนี้ แล้วก็เล็งไปที่ต้นไม้ต้นนี้ ลากโยงไปเพราะฉะนั้น ภาพที่นำมาประกอบช่วยลักษณะของภาพก็จะเกิดจากภาพนี้นั่นเอง นะคะ เอาไปดู สร้างเครื่องมือขึ้นมาหนึ่งตัว ชื่อสามเหลี่ยมตัวนี้ว่าเป็นสามเหลี่ยม D E แล้วก็ A บอกระยะห่างตรงนี้เป็น50 เมตร ครูใช้หน่วย ย่อเขียนประกอบนะคะ แล้วให้ตรงนี้เป็นมุมฉาก สร้างชื่อตรงนี้ชื่อ A K แล้วก็ C สามเหลี่ยมที่สร้างประกอบนั้นใช้ตัวนี้ 7 ตัวนี้เป็น 13หน่วยเป็นเมตรเหมือนกันนะคะนักเรียน ครูใช้ตัวนี้ ใช้ตัวย่อ จะแน่นหน่อยนะเพราะครูเขียน อ่ะ นี่เลข7 ก็ไปดูเรื่องราวที่เขาบอก ยืนอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาอยากทราบว่าแม่น้ำในตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ต้องการทราบเนี่ย จาก C ถึง K นั่นเองเป็นตำแหน่งที่ต้องการทราบ ว่ามันจะกว้างสักเท่าไหร่ นะ ก็เลยมีการ สร้างเครื่องมือขึ้นมา ก็ใช้ไม้หลักมาปักในตำแหน่งนี้ นะมาปักขึ้นในตำแหน่ง ตรงนี้นะคะตำแหน่งที่เอามาวางเอาสามเหลี่ยมมาวางเพื่อให้มองให้เห็นใช้เครื่องมือช่วยเพราะฉะนั้นการสร้างเครื่องมือช่วยนี้แน่นอนสามเหลี่ยมต้องคล้ายกันก็คือวางในแนวขนาน ปักไปนี้แล้วก็เล็งไปที่ แนวระดับเพื่อไปหาความกว้างในช่วง ต่อไป ก็พิจารณามาดูปักเสร็จแล้วก็ไปขึงไว้กับต้นไม้คนละฝั่งตรงข้ามณตำแหน่งจุด K อีกฝั่งหนึ่งเป็นจุด C นั่นคือมีข้อสังเกต มันมีข้อสังเกตอยู่ที่จุด C นั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นในการพิจารณาตรงนั้นเนี่ย เขาก็ใช้จุดประกอบช่วย เพื่อให้เห็นภาพนั้นชัดเจนมากขึ้น รู้สึกเวลาครูให้วิเคราะห์เนี่ยเธอช่วยกันวิเคราะห์เสียงดังเลย ครูก็เลยต้องพูดเสียงดังมากขึ้น เพื่อให้นักเรียนมองว่าช่วยกันวิเคราะห์เนี่ยเดี๋ยวครูจะลองเรียกตอบนะคนที่วิเคราะห์เสียงดังๆเนี่ย เราไปพิจารณาต่อเขาบอกว่าการปักไม้ในตำแหน่งตรงนั้นก็ให้ห่าง50 เมตรนี่เป็นการสิ่งที่โจทย์เล่านะ บอกให้ฟังเพื่อให้เห็นว่าภาพที่เขาสร้างประกอบเนี่ยและจะเอามาตอบคำถามนั่นเอง โจทย์ก็ค่อนข้างยาวตามครูว่า เล็งเห็นออกมาในตำแหน่งของจุด A ถึง B นี่จุด B นี่เขาจะสร้างขึ้นไปในตำแหน่งนี้จะมีต้นไม้นะคะในภาพประกอบ ต้นไม้ของครู ต้นไม้ก็แล้วกัน เป็นวิชาที่สมัยครูเรียนเนี่ยได้คะแนน มากที่สุดเลย7/10นอกนั้นนะได้3ได้2วิชาวาดเขียน สมัยครูเรียนนี่วาดเขียนเนี่ยจะเป็นวิชาที่ครูได้คะแนน ต้องใช้กำลังภายในสุดๆเลยถึงจะได้คะแนนถึง7แล้วก็เป็น ครั้งเดียวที่ได้7คะแนนส่วน10เก็บไว้เลยงานนั้น เพราะได้เกินครึ่ง นอกนั้น3 5ก็เก่งเหมือนกันแต่7จำไว้แม่นเลย นะคะแนวนี้นี่คือต้นไม้ก็แล้วกันนะคะแต่หมายถึงเมื่อกี้ครูให้ดูภาพตามหนังสือแล้วประกอบนักเรียนก็ดูภาพช่วยนั่นแหละอ้าวไปดูต่อนักเรียนว่านักเรียนจะทำได้ไหมตรงนี้ ข้อนี้จะทำได้ไหมคะ นี่นะบอกตรงนี้13บอกตรงนี้7บอกตรงนี้50ถามเนี่ย ได้ไหมคะ ได้ จะทำเองละ อ้าวไหนลองทำเองว่าเลยขึ้นต้นว่าไง ขึ้นต้นก็ต้องอ้างสามเหลี่ยมคล้ายก่อนถูกไหมคะ แน่นอน สุนันท์เนี่ยสร้างเครื่องมือขึ้นมาเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันแน่นอนแต่อย่างไรก็ต้องเขียนนะ อ้าวครูเริ่มต้นสามเหลี่ยมอะไรคล้ายอ้าวว่ามา เพื่อนเลือก A E D นะ A E D คล้ายกับสามเหลี่ยมอะไรคะ C K A ถูกไหม ครูเลื่อนนะคะ C K A ใช่ ไหนลองเขียน อัตราส่วนเท่าสิ เลือกอัตราส่วนเท่าครูจะเลือก CK ก่อนนั่นแหละเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ CK เป็นตัว ถาม CK ส่วน CK ส่วน AE ใช่แล้วเท่ากับ KA KA ส่วน ED ใช่แล้ว นะนี่เป็นประโยคสัดส่วนที่เราจะใช้แต่จะเขียนต่ออีกก็ได้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น AC ต่อ DA ใช่แล้ว พอนักเรียนเขียนตรงนี้แล้วก็นำตัวนี้มาใช้คำนวณนะคะ ทำได้นะแทนตัวเลขแล้วก็หาแล้วก็ไปตอบว่า เราจะได้ตรงเนี้ย เป็นความกว้างของแม่น้ำคือ CK ยังพอมีเวลาเขียนต่อเลยทำให้เสร็จ อะไรคะ CK ส่วนด้วย เท่ากับ50ส่วน13เพราะฉะนั้นข้อนี้ คิดไม่ยากแต่ตัวเลขไม่ลงตัว คูณด้วย7ทั้งสองข้างนะคะ13เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นการหารครั้งนี้จะไม่ลงตัวนักเรียนก็นำไปคิดครูก็จะเขียนให้นะคะ350หารด้วย13นั่นเอง ทำสูตรการคูณ13 1เพราะเป็นจำนวนเฉพาะนี่13ถ้า3มันจะเป็น39ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ได้2 26 26เหลือเศษ26กับ35 26กับ35เหลือเศษเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ26 35 9เป็น90เพราะฉะนั้น13เท่าไหร่ก็ลองทำสูตรการคูณเองอะ ประมาณเท่าไหร่13เท่าไหร่ได้เกือบ90เนี่ย คิดเองนะเวลาทำสูตรการคูณเองก็จะทำที่นี่ค่ะนักเรียนทำแบบเนี้ย13คูณเลขอะไรนักเรียนก็ประมาณก่อนเลย นะ ถึงจะได้90มันไม่ถึง9แน่นอนถูกไหม38มัน24มันจะทดออกมา2เพราะฉะนั้นถ้า8ทด2มันจะเกินตรงนี้มันก็จะกลายเป็น100เพราะฉะนั้นก็ประมาณค่าเอา ถูกไหมคะเวลาคิดค่าประมาณ คิดเป็นหรือเปล่า เพราะว่าเธอคงไม่ทำสูตรการคูณ13หมดหรอก นะคะ เพราะว่าท่องสูตรคูณไม่ได้เนี่ยก็ไปทำอ้าวไปทำต่อเอง แล้วก็ข้อที่เหลือนักเรียนลองไปวิเคราะห์ดูมาก่อนนะคะ ข้อที่เหลือนักเรียนลองไปช่วยวิเคราะห์ดูมาก่อนมันจะเหลืออยู่ 2-3 ข้อ เดี๋ยวชั่วโมงหน้ามาต่อมันจะได้มองเป็นบ้างว่ารูปร่างหน้าตามจะออกมาอย่างไงนะคะเอาล่ะค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ